คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดข้างๆกับด่านพรมแดน ช่องสะงำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เห็นแม่ค้าขายมะม่วงนะครับ นี่ครับมะม่วงนี่เยอะทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะถามแม่ค้าดู อ่ะสวัสดีครับ อันนี้ขายยังไงครับมะม่วง
ถุงห้าสิบบาทค่ะ
ถุงหนึ่งห้าสิบบาท ถุงใหญ่เบิ่มเลยนะครับห้าสิบบาท ถุงละห้าสิบ อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ด้วย อันนี้ตัวนี้นี่ขายยังไงเนี่ยตัวนี้นี่
ขายเป็นโลค่ะ
ตัวนี้กิโลเท่าไหร่ครับตัวนี้
ห้าบาท
โลละสิบห้าบาท โอ้โหไม่แพงนะครับคุณผู้ชมถูกๆเลยครับ อันนี้อะไรเนี่ยครับอึ่งใช่ไหมครับเนี่ย
เอิมต้มแล้วค่ะ
โอ้อึ่งต้มแล้วโอ้ขายยังไงครับอึ่งเนี่ย
ถุงละร้อยกิโลหนึ่ง
อันแบบนี้น่ะร้อยหนึ่ง
ใช่
อ๋อ
เห็ดเผาะ
โอ้ เห็ดเพาะก็มี โอ้โหล้างแล้วตัวนี้ถุงเท่าไหร่เนี่ยแบบนี้
สองร้อยห้าสิบกิโลหนึ่ง
ตัวนี้ล่ะ
ร้อยยี่
ร้อยยี่สิบอันนี้กิโลหนึ่งสองร้อยห้าสิบนะ
จ้ะ
โอ้เห็ดเพาะโอ้สะออนเด้พี่น้องครับถูกๆครับพี่น้องครับ เห็ดก็เริ่มมีแล้วนะครับ อันนี้เห็ดอะไรก็ไม่รู้เห็ดป่า อันนี้เห็ดเพาะนะครับคุณผู้ชมครับ อึ่งก็มีนะครับนี่อึ่ง โอ้โหนี่เป็นตลาดเล็กๆนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ โน่นนะครับ ช่องสะงำอยู่ทางด้านโน้นนะครับคุณผู้ชม อันนี้ดอกกระเจียว เห็ดเพาะเริ่มมีแล้วนะครับ นี่ครับ เห็ดเพาะเริ่มมีแล้วครับ โอ้ได้บรรยากาศมากนะครับคุณผู้ชมฟังเพลงไปด้วย อันนี้มะม่วงห้าสิบบาทนะครับ อยู่ที่ ตลาด พรมแดนไทยกัมพูชาหรือว่าช่องสะงำนะครับ ทางนี้ ไปช่องสะงำนะครับ ทางนี้อ่าขออภัยทางนี้ลงไปอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทางนี้นะครับไป ช่องสะงำไปยัง ชายแดน ที่จะข้ามไปยังฝั่งกัมพูชานะครับ ตลาดก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ